โอ้ย ไปไปไป
เอาเลยไม่เอาเลย โหวันนี้นะอากาศดีดีอากาศนะสดชื่นมากเลยมาขี่จักรยานแบบนี้ฟินสุดๆไปเลยอะ
โอ้ยนั่นมันจักรยานวินเทจของเรานี่นานี่เอาแอบมาขี่เหรอเนี่ยโอ้ยให้ตายเถอะเอาไปแล้วไม่ขอโฟกัส เฮ้ยงั้นเราไปแกล้งโฟกัสดีกว่า
ลาลา
จะไปไหน
เอาพี่ฟิล์ม
ฮันแน
อุ้ย่ มาได้ไงเนี่ย
โอ้เนี่ยเอาจักรยานวินเทจมาขี่เหรอเนี่ย
โอ้ก็โฟกัสอยากขี่นี่
โอ้ยแล้วทำไมไม่ขออ่ะฮะ
โอ้ก็โฟกัสเห็นพี่ฟิล์มไม่อยู่แล้วก็กลัวพี่ฟิล์มไม่ให้โฟกัสก็เลยแอบเอามาขี่ไงล่ะ
ทีหลังต้องขอก่อนสิแต่ฟิล์มว่านะโฟกัสเนี่ยน่าจะขี่นานแล้วเนี่ยงั้นฟิล์มขอขี่บ้างแล้วกันมาลงมาลงมา
พี่ฟิล์มอยากขี่จริงๆเหรอถ้าพี่ฟิล์มอยากขี่นะพี่ฟิล์มไปยืนตรงนั้นก่อนสิ
ตรงนี้
ใช่ใช่แต่ก็ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
อ่ะ แล้วไงต่อ
อยากขี่ใช่ไหม
อ่ะฮะ
ถ้าอยากขี่นะก็ตามโฟกัสมาสิ
อ้าวขาฟิล์มซะแล้วงั้นแต่ฟิล์มจะวิ่งไปให้เร็วเลยแล้วก็โฟกัส
แน่จริงก็จับไม่ได้สิ
เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยไกลถึงแล้ว โดนแน่เฮ้ย โอ้ย
ตามมาสิ
เอ้ยแปะ
โอ๊ยจับได้ไงเนี่ย
ลงเลยลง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 
โอ้โกงวะเนี่ย
ลงเลยลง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 
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไปแล้ว
ตามไม่ได้เลยเอาจักรยานมากันแล้วนะ โอ๊ยอะไรเนี่ยไม่บีมขี่จักรยานเร็วอย่างนี้โอ๊ยวิ่งไม่ไหวแล้วอ่ะงั้นรออยู่ตรงนี้แล้วกัน
โอ้
ไปไหน
ว่าไงโฟกัสทำไมยืนนิ่งไม่ตามฟิล์มแล้วอ่ะเหนื่อยไง
ไม่ไหวแล้วว่า
เออ
โฟกัสขอ
ฟิล์มก็เหนื่อยเหมือนกัน
นั่งซ้อนท้ายพี่ฟิล์มได้ไหมอ่ะ
ตอนท้ายก็ได้อะ ฟิล์มว่านะเราไปหาน้ำอะไรดื่มเย็นๆดีกว่าโฟกัสอย่างเช่นน้ำดื่มนี้
โอเค
ไม่มีสปอนเซอร์ไปดีกว่าโดนหลอกไปละทางไหนทางไหนทางนู้น
งูน
อ๋อไปละ โอ้ย เฮ้ยตีเกิดความนั้นเนี่ย
โอ้ยถึงแล้
เอา
ว
จอดให้ตรงก่อน
แต่ให้เบมกันว่าเราไปหาซื้ออะไรเย็นๆกินกันดีกว่า
ไปเราค่อยไปปั่นจักรยานเล่นต่อ
ไป ฮะ ไปดีกว่า
ไป มา
อร่อยมากเลยพี่ฟิล์ม
โอ้โหพร้อมยัง ไปบีบบีบ โอ้ย
อร่อยอ่ะ
โอ้ยเป็นไง โอ้ยโทษทีโทษทีโทษที
อยู่กันอยู่กันอยู่
เอาอะไรหยุดทำไมแล้ว
นี่โฟกัสก็นั่งอยู่มาตั้งนานแล้วเนี่ยโฟกัสรู้สึกแบบมันแบบ
ทำไมอะ
นั่งไม่ค่อยถนัดเลยอะโฟกัสอยากนั่งหันหลังอะ
อ๋อเหรอโอ้ยตอนเด็กพิมก็เคยทำนะสนุกมากเลยเนี่ยแต่พิมเขินนะเวลาต้องมองกับคนข้างหลังอะโฟกัส
จริงเหรอ
ให้พิมปั่นซิ่งเลยป่ะหรือว่าปั่นธรรมดา
ธรรมดาก็ได้
โอเคงั้นพิมปั่นซิ่ง โอ้ย ไปไปไป
เอาเลยไม่เอาเลย
โอ้ยเมื่อกี้นะเจอหลุมยังใหญ่เลยเนี่ยเป็นไงโฟกัสมันไหมโอ้โหเมื่อกี้นะเจ็บตูดมาเลยเนี่ยโฟกัส เอ้าโฟกัสล้มอยู่นู่นนะเอ้าแล้วคนหลังเราไม่มีเนี่ย ก็อยู่นู่นนี่ก็เป็นไรเนี่ยโอ้ย
โอ๊ยเจ็บ
เอ้าโฟกัสเป็นไงวะเนี่ย
พี่ฟิล์ม
เมื่อกี้ไปคุยกับใครเนี่ย
ก็เมื่อกี้
โอ้โห
โฟกัสน่ะ ก้นลงมากระแทกเลยเนี่ยเจ็บมากเลยเนี่ย
เมื่อกี้ตอนที่ขี่ลงหลุมแน่เลยแล้วมันจักรยานมันอันเนี้ย โอ้โห
ช่วยก่อน
อ๋อโทษโทษ
โอ๊
แล้วเมื่อกี้ไปนั่งคุยกับใครเพลินเลยเนี่ยหามาอีกทีเอาใครนั่งอยู่หันหลังมองตัวเองเอ้าโฟกัสไม่นั่งแล้วเหรอเนี่ย
ย พี่ฟิล์ม
อุ้ย พิมพ์ว่านะทีหลังเรานั่งดีๆกันดีกว่า
นั่นสิถ้าเกิดนั่งหันหลังวันนี้ต้องเกิดเรื่องอีกแน่ๆเลยอะ
โอ้ยอ่ะไปหรือยัง
โอ๊ยงั้นเรากลับกันเลยพี่ฟิล์ม
โอ้โหค่อยๆนั่งนะโอ้โหเจ็บตูดแทนเลยเนี่ยเอาเพื่อนๆเวลานั่งขี่จักรยานกันก็ระวังตัวด้วยนะเอาขี่อย่างไม่ประมาทไปยัง
ไปเลย
ไปยัง
ไปแล้วไป
ไป
โอ๊ย
โอ้ยเดี๋ยวหนักหนักหนัก ไป
ขอบคุณที่รักกันนะ ขอบคุณที่มีกันนะ โอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อในความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะ อยากขอบคุณที่เราได้มาพบเจอ ฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธอ อยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน